飛びたい頭からアップにしてホップステップじゃう楽しく。
สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ห้ามั้งน่าจะที่ห้าแหละจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกคือผมย้ายถิ่นฐานแล้วนะครับอันเนี้ยคือผมกลับมาบ้านเก่าเพื่อจะมาเอาของคลิปก่อนหน้านี้ผมสร้างบ้านหลังนี้ไปนะครับแต่ไม่ได้เอาลงไงผมย้ายถิ่นฐานไปแถวทิศนู้นนะครับผมจะมาเอาทองนะครับเพราะว่าผมลืมไงตอนย้ายบ้านลืมเอาทองไปด้วยนะครับลืมไปว่าเผาอยู่ เดี๋ยวนะใส่ชุดเกราะก่อนเอาไปยัดเข้ากล่อง ใส่ชุดเกราะก่อนผมเปลี่ยน skin แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกพกพวกไปด้วยแล้วกัน ผมกลับมาเอาของเฉยๆเราก็ต้องกลับแบบมืดๆอย่างนี้แหละเพราะเราไม่มีเตียงนะครับ ผมขอดูนิดนึงว่าผมมีของอะไรต้องเอาไปอีกไหม ไม่น่ามีแล้วแหละเอาเอาถ้วยไปด้วยแล้วกันนะครับ ไปผมผมจะพาไปดูถิ่นฐานใหม่นะครับไกลอยู่นะไกลอยู่ผมไปสร้างไกลอยู่นะครับไปสร้างบ้านที่ถิ่นใหม่ไปแล้วแหละนะครับแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้เพราะว่าตอนนั้นมันว่างพอดีไม่มีอะไรทำนะครับ แถวทิศ ท็อตมีเต็มตัวเลยเอามาก่อน โอ้โหผมรีบขี่ม้าดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเฉียงไปทางซ้ายๆหน่อยทางนี้นะครับ นู่นไงไฟ เห็นแล้วเจอแล้วนะครับนั่นไงนั่นบ้านโอ้ยติดอะไร บ้านตรงนู้นนะที่ผมสร้างไว้ ขอข้ามน้ำให้ได้ก่อนไอ้นี่กระต่ายเหรอ ไอ้สเกล กระโดด ฟืบ ฟืบอันนี้ผมวางหินไว้นะครับไอ้ซอมบี้ นะเตรียมเชือกก่อนเชือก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  นี่บ้านผมสร้างไว้นะครับเดี๋ยวนะ ปึ๊บ กระโดด นี่ผมสร้างบ้านตรงนี้ไว้ ผมขอไปผูกเชือกแป๊บ มาอยู่นี่ดีๆนะเข้าบ้านก่อนเนี่ยแหละบ้านที่ผมสร้างไว้นะปิดปิดอะไรแหละ ผมเปิดประตูหน้าบ้านไว้เนี่ย นอนก่อนเลย เดี๋ยวค่อยรีวิวบ้านตอนเช้านะครับ มันวุ่นวายมากตอนเนี้ย นี่คือบ้านที่ผมสร้างไว้บ้านสองสองชั้นกับดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เอาซอมบี้ติดไฟ เนี่ยชั้นบนสุดเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันคืออะไรอ่ะ เห็นไหมว่านั้นคือมันคือนาข้าวนะครับ ชั้นสองนี่เป็นคล้ายๆห้องเก็บของชั้นล่างนี่เอาไว้นอนนะครับ ถิ่นฐานแถวนี้ที่ผมย้ายมาเพราะต้นไม้มันเยอะนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะต้นไม้เยอะแต่ผมตัดตัดไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะต้นไม้เป็นป่าเลยแหละนะครับ แต่ผมตัดไปหมดแล้ว แล้วก็ตรงนู้นมันก็มีต้นไม้อีกนะเห็นรอยอยู่นั่นคือผมตัดนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมได้ไม้จากการตัดไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก ป่าไม้สีเน่าๆเนี่ยได้มาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยกล่องอันนี้นะครับ ผมได้ไม้สีเน่าๆมาหลาย stack อยู่ยี่สิบ stack มันน่ะตรงนี้เป็นระเบียงนะ ผมจะทำให้มันสมดุลกับข้างล่างนะครับคือข้างล่างมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างตรงนี้เหมือนเป็นระเบียงเป็นรั้วก่อนเข้าบ้านนะครับ แล้วก็นั่งตรงนี้ชมวิวได้ ผมก็ทำระเบียงข้างบนนี้ เพื่อให้มันเหมือนข้างล่างนะครับ พูดรัวหายใจแทบไม่ทันข้างบนตรงนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรมาก มีแค่นาข้าวนี้ผมปลูกไว้อยู่ มันเริ่มโตกันแล้วนะครับ ผมทำบันไดไว้จะได้ไม่ต้องกระโดดตอนขึ้น ตรงนู้นไม่รู้มีอะไรนะ ผมยังไม่เดินมาสำรวจเลย ตรงนี้มีผึ้งอยู่ผมตัดต้นไม้มาเลยลอยๆนะครับรังผึ้งมาเลยลอยๆถ้าถ้าผมตัดนะ ถ้าผมตัดนี่คือมันโดนผมโดนลุมแน่ อันนี้ที่เห็นมันเป็นแบบเป็นทางนี้ผมทำไว้เองแหละ ข้ามมาขี้เกียจขี้เกียจว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผมลง mod อันนี้ไว้นะครับ เพื่อความสะดวกนิดนึงแหละ มันไม่ถือว่าโกง น่าจะไม่ถือว่าโกงนะ ผมลง mod ตัดต้นไม้เร็วไว้นะครับ ลองดูนะ ผมตัดแค่ปุ๊บเดียว ก็ไม่ติด อันนี้ไง ผมตัดปุ๊บเดียวปุ๊บมันก็จะร่วงหมดเลยนะครับ ผมลง mod ตัดต้นไม้เร็วไว้ มันจะสะดวกเพราะไอ้ไม้ดำๆพวกเนี้ยมันตัด ตัดประมาณชาติกว่าจะจะจนกว่าจะหมดต้นนะครับ ต้นมันใหญ่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นอันนี้ก็จะสะดวกหน่อย เอาของเต็ม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ ผมขอไปเก็บของในบ้านก่อน ไอ้กล่องนี้คือของอะไรก็ได้นะ ของปนๆกันมั่ว แต่ว่าข้างบนนี้คือไม้นะครับ เวลาเราหาอาจจะ เวลาเราหาจะได้หาแบบง่ายๆ ดินนี่เก็บไว้ชั้นล่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยทำกล่องเพิ่ม นี่ไง ผมลืมบอกว่าผมมีเพชรแล้วนะครับ เพชรผมไปเจอหลังไมค์ตอนบ้านเก่าแหละนะครับ ไอคลิปที่ผมสร้างบ้านหลังนู้น คลิปที่ผมสร้างบ้านที่ถิ่นเก่า ก็ผมก็บอกอยู่ว่าผมเจอเพชรนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงไง เก็บท็อตไปก่อน แล้วก็เก็บดิน เก็บหิน เก็บไปก่อนนะครับ ได้ sapling เต็มเลย เดี๋ยวไปเก็บกล่องข้างบนแล้วกัน เก็บแค่นี้ไปก่อน เหล็กจะหมดเดี๋ยวค่อยขุดแล้วกันนะครับ เก็บทอง มีกล่องอยู่ใช่ไหม เอากล่องมาไปวางข้างบนดีกว่านะครับ วางตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมค่อย เดี๋ยวผมค่อยมาต่อเป็นสอง เป็นสอง เป็นกล่องใหญ่นะครับ เก็บ sapling ไว้กล่องนี้ เนี่ย sapling ไอ้ต้นโอ๊กนี่เต็มเลย แล้วก็ไอ้ dark oak ไอ้สีเน่าๆนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะแค่นี้แหละเดี๋ยวผมไปเก็บไม้ตรงนู้นก่อน อันนี้ อันนี้มันคือประตูหลังนะ มาจากคล้ายๆประตูหน้า ไอ้ตรงนี้คือประตูหน้านะครับ ทิศหน้าบ้านมันหันออกไปทางนู้นไง ตรงนู้นคือหลังบ้านประตูหลัง เนี่ยผมตัดแค่สองสามต้นก็ได้แค่ได้ได้มาตั้ง stack หนึ่งแล้วนะครับ เพราะไอ้ไม้ไม้ต้นนี้มันตัดลำบากจริง เนี่ย อันนี้จะได้สะดวกสะดวกหน่อยนะครับ ไอ้ทินเก่านั้นอาจจะใช้คำว่าอาจจะอาจจะไม่กลับไปแล้วนะครับ แค่อาจจะนะ ถ้าเรามีทรัพยากรเยอะเราอาจจะกลับไปอีก บางที แต่ว่าช่วงนี้เราเราคงยังไม่กลับนะครับ แต่ผมขอลองใส่ shader ดูบ้านใหม่เลยสิเป็นไง บ้านบ้านใหม่นะครับมันอาจจะล้นๆแปลกๆนะ ผมทำแค่นี้แหละขี้เกียจแล้วนะครับ ไอ้ข้างบนนั่นลืมขุดกระจก จริงด้วยว่าทำไมมันโล่งๆ เดี๋ยวค่อยขุดแล้วกันนะครับ ผมถอด shader แล้ว ไอ้แอปเปิลนี่มันเพิ่มทีละสองนะครับ เพิ่มน้อยมากเลยแหละ แต่เรามีเยอะเพราะเราตัดต้นไม้เยอะ เออ ไอ้ตรงนี้ผมยังไม่ทุบทุบเลยเนี่ย ผมปกติผมจะขุดแล้ววาง slab นะครับ แต่ว่าขี้เกียจ ข้าวโตยัง ยังไม่โต ต้นนี้ใกล้โตแล้วนะครับ ต้นไม้ถอยได้อะถ้าเป็นงั้นนะหรือไม่ render ตัวนู้นก็เห็ดนะครับสูงมากเลย ผมขอ craft กล่องก่อนดีกว่านะครับ ใช้ไม้เน่าๆเลยแหละครับ sapling นี่เก็บไว้ในกล่องนี้นะครับ ย้ายขึ้นไปข้างบนก่อน ไม้เราตอนนั้นผมบ่นไม้ขาดแคลนใช่ไหมนี้ไม้ไม้มีไม่จำกัดแล้วดูดิ ทั้งไม้เน่า ผมจะย้ำอะไรหน่อยว่ามันเน่าเนี่ย ทั้งไม้นี่ไม้ดำนะ แล้วก็ไม้ ไม้เนี่ย ไม้ธรรมดา แล้วก็ไม้สีสวยด้วยนะครับ กระจกผมยังเหลือไหมถ้ายังเหลือเดี๋ยวผมจะไปวางข้างบน เหลือไหมน่ะ นี่ไง เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวไปขุดแล้ววางข้างบนแล้วกัน ตรงนี้น่าจะเอาวาง furnace มาวางสักหน่อยนะ เอาแบบนี้แล้วกันนะครับอ่ะ part นี้คงไม่มีอะไรแล้ว ขอนอนก่อนนะ เดี๋ยวปิดคลิปตอนเช้า ถอดชุดเกราะเพื่อความหล่อ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะ ถ้าใครอยากผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะแล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ part part นี้เราย้ายถิ่นฐานแล้วนะครับ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยในโลกภายนอกนะครับ บ๊ายบายครับผม